ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ช่วงนี้เกมก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วฮะสำหรับ Ragnarok Classic ตอนนี้ในตลาดกำลังกลับมาสู่ ความเป็นปกติที่ ราคาของราคา M ปกติหมดแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นโอลิอีรูณตอนนี้เนี่ย กัมมันแพงฮะผมก็เลยพามา ฟาร์มอะไรง่ายๆฮะไม่ต้องลงทุนอะไรมากฮะลงทุนของก็ไม่ต้องแพงเวอร์มากฮะแล้วก็เลเวลตัวละครก็ไม่ต้องสูงมากฮะ แต่ว่าถ้าใครมีเลเวลตัวละครสูงๆแบบนี้ก็จะสบายขึ้นกว่านี้เยอะฮะตอนนี้ ผมกดเร่งใกล้จะหมดละเดี๋ยวประมาณ5นาทีฮะ มาดูกันว่าใน1เร่งครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันจะได้มาเท่าไหร่อ้าวโอ้โหเมื่อกี้ตัวหนึ่ง โอเคฮะก็บัฟใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวมารวมยอดกันนะว่าผมได้มาเท่าไหร่สำหรับครึ่งชั่วโมงอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ลองมาหลากหลายนะฟาร์มตอนอยู่ตรงนี้เนี่ยมาสักน่าจะ 7-8 เร่งได้แล้วมั้งฮะก็น่าจะ 3-4 ชั่วโมงได้ฮะแต่ผมก็จะมาสรุปยอดให้ดูว่าผมได้มาเท่าไหร่แล้วก็มาดูกันด้วยว่าต้องเตรียมของมายังไงครับสำหรับแบบนี้ แล้วแบบนี้มายังไง ก็ เริ่มจากการมา map แมงป่องก่อนนะฮะ map แมงป่องเนี่ย ต้องมาที่ Sandman ก่อนนะอันดับแรกฮะ Sandman ก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นเกาะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน map หนึ่ง ซึ่งไอ้ scorpion เนี่ยหรือว่าแมงป่องเนี่ยมันจะมีอยู่2 map เลยฮะ ผมก็ลองทั้ง2 map แล้วนะก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่า ผมอยู่ตรงแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีมดด้วยมด ว่ามดเนี่ยจะช่วยผมดูด SP ขึ้นด้วยฮะเดี๋ยวมาดูว่าของดูด SP ผมเนี่ยที่มันยืนได้ เป็นชั่วโมงเนี่ย มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูขยะตอนนี้ที่ผมได้มานะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มาตามเป้าหรือเปล่านะ ปึ๊บ อันนี้2เร่งนะฮะ ได้มา500ก็ก่อนหน้านี้ผมมีอยู่200นะประมาณ8เร่ง เดี๋ยว8เร่งนี้เดี๋ยวผมรวมของแล้วค่อยไปขายทีเดียวฮะ8เร่งก็ตกประมาณ4ชั่วโมงก็เกือบ10เร่งอ่ะ ประมาณ4ชั่วโมงเดี๋ยวผมไปรวมของก่อนครับ นี่คือขยะที่ผมได้มาฮะนี่มีตังผมมีอยู่ 30,000 ฮะสำหรับตัวพ่อค้า เรามาดูกันว่าใครในตลาดนี้ขายใครให้ราคาดีสุดอะผมเคยเห็นอยู่แถวๆนี้เอ้าหายไปแล้วเว้ย คือการฟาร์มไอหางแมงป่องเนี่ยหนึ่งเร่งเนี่ยขั้นต่ำควรจะทำได้สัก280ถึง300กว่าฮะนี่คือมาตรฐานของมันอาชีพที่ควรจะมาฟาร์มนั่นก็คือพวกสายโจรสาย steal ทั้งหลายฮะแล้วก็ ซุปโนวิดอย่างเงี้ยฮะก็ได้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็น rogue หรือเป็น stalker น่าจะไวที่สุดแล้วฮะซึ่งราคาขั้นต่ำที่เขารับกันณตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ฮะ 1,100 3,000 ชิ้น 1,100 ก็โอเคนะสำหรับผมนะ แต่ผมลองเดินหา 1,200 ก่อนฮะคือผมก็ไม่ได้ฟาร์มแบบเต็มเหนียวมันได้รอบละ250ถึง300นะของผมนะ เพราะว่าเนื่องด้วยตัวละครผมเป็นเลเวลยังไม่สูง แต่มันเป็น rogue ด้วยฮะอันนี้ไง 1,120 น่าจะสูงที่สุดแล้วมั้งเราโยนให้เลยฮะมาดูกันว่า 7-8 เร่งเนี่ยผมได้มาเท่าไหร่ ปึ๊บ คือเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 นะ ก็ได้มา 2,800,000 กดป้าบเขาให้ ก็มาถึง map Sandman แล้วฮะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะ1 map ก็จะมาถึงละ อ้าวเจอแมงป่องพอดีฮะ ติวก่อนติวก่อน อีก2ตัวเลย ติวใหม่ติวใหม่ คือผมลองมาทุกรูปแบบนะตอนแรกว่าจะกดกัมแต่ว่านั้นผมลองไม่กดมะละกอดูฮะมันก็ แตกต่างกันไม่มากฮะ ซึ่งถ้าจะมาฟาร์มแค่มี VIP แล้วก็ยาเร่งก็พอแล้วฮะ เอาจริงๆถ้าเลเวลสูงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องกด buff ก็ได้ฮะ แต่ผมก็กดไป อย่างนั้นแหละฮะเพื่อให้มัน steal เร็วๆขึ้นเดี๋ยวผมก็ให้ดูของสวมใส่ฮะ สำหรับคอร์สเนี่ยไม่มีคอร์สเลยนะพวกคอร์สได้เป็นคอร์สสวยๆเฉยๆฮะ ก็ ส่วนหัวเนี่ยไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรเลยฮะมีแต่กันอันนี้กันพืชด้วยซ้ำซึ่งหมวกที่ควรจะมีต้องเป็นหมวกที่มีเดินไวฮะผมว่าทุกคนที่เล่นกิจกรรม2ปีก็น่าจะมีกันหมดแล้วนะตัวนี้ผมไม่มีหมวกกิจกรรมฮะ ก็เลยใส่อันนี้มาก่อนแล้วก็ ที่สำคัญเลยฮะก็ต้องมี เซตนินจาฮะแล้วก็กำไล2ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณ 5-6 แสนนะซึ่งมันจะช่วยลด SP 20 ฮะ ในการใช้งานเพราะว่า มันจะใช้ไอ้นี่บ่อยฮะนั่นก็คือ คลิป teleport ซึ่งผมได้มาที่ 1,500,000 ฮะก็ไม่ถึงกับแพงเท่าไหร่ฮะส่วนรองเท้าเนี่ยรองเท้าอะไรก็ได้ฮะอันนี้มันเป็นตัวของ Crusader ของผมอะ ซึ่งไม่มันเอฟเฟกต์มันไม่ออกนะก็ได้ Attack มา18แล้วก็มีโซฮีฮะซึ่งควรจะเป็นโซฮีฮะสำหรับรองเท้า ถุงเท้าอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นโซฮีฮะแล้วก็เอาจริงๆแล้วเสื้อเนี่ยก็อะไรก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ชอบเลยฮะส่วนการดูด SP อยู่ที่อาวุธฮะนั่นก็คือของผมเป็นกุจจี4กิกฮะเจ้าตัวกิกที่ว่าเป็นแมงป่องอีก 1,000ฮะมันดูด SP ประเภท Insect นั่นก็คือพวกแมลงฮะผมใส่4ใบไปเลยฮะนั่นคือมันดูดไปเลย20ฮะเพราะว่าไอ ตัวนี้ผม auto steal บางทีมันก็แป๊กฮะ เดี๋ยวมาดู status เพราะว่าผมตัวที่78เองฮะแล้วก็ DEX มันยังไม่สูง auto steal มันก็ไม่ได้ 100% นะฮะเหมือนกับพวก Stalker หรือว่าพวกโลก พวกเลเวล99ฮะ มีคนมาขอ AB แต่ว่าการมีมีดกุจจีตัวนี้ฮะมันช่วยให้ผม steal ได้ 100% ฮะ เดี๋ยวมาลองให้ดูฮะซึ่งอ๋อลืมบอกไปฮะราคามัน สำหรับ เอาเว้น นี่ มาถึงก็ได้ steal โชว์เลยฮะ เห็นไหมฮะได้มาแล้ว2ชิ้นนะ ก็ราคา ผมได้มากิกเอ็นรู้สึกจะใบละแสนถึง150,000นะใบละแสนนะน่าจะใบละแสนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะได้มา400,000นะ4ใบ อันนี้น่าจะ300,000ถึง500,000นะเอาตีรวมๆไปเลยฮะประมาณ M1 ถึง M5 แล้วกันฮะสำหรับ กุจจีบวก10แล้วก็วิธีการฟาร์มมาดูฮะ จริงๆไม่ต้องกด buff กดอะไรก็ได้ฮะแต่ถ้ามีพระมาเร่งให้ ถ้ามันวิ่งถ้ามัน teleport วิ่งไปลงที่พระฮะผมก็จะให้พระ เพิ่มเร่งให้ด้วยฮะ บางทีก็ AB แล้วก็ ไปเลยฮะ ไม่เจอก็ teleport อย่างเดียวเลยฮะเจอแล้วฮะ เอา steal ผิดตัวอีก เอาไม่ drop ฮะ นี่ไงเพียบเลย ด้วยการที่มันเลเวลน้อยฮะ นี่ไงฮะมีคนจะมาแย่ง ผมเป็น steal ก่อนเลย ถ้ามาตอนกลางวันแถวนี้มันเถื่อนนะฮะคนมาแย่งกัน ซึ่งมันเหมาะสำหรับช่วงนี้เพราะว่ากัมกำลังแพงฮะแล้วก็ เผื่อใครเบื่อ map ที่มันแบบมีคนเยอะๆแล้วแย่งกันฟาร์มอย่างเงี้ย เอาจริงๆอยู่นี่ก็แย่งกันฟาร์มนะ อยู่ที่ว่าใครจะเจอแมงป่องก่อนแค่นั้นเองฮะ นี่ครับแป๊บเดียวผมก็ได้ มาไม่รู้กี่อันละ ซึ่ง step ของผมเนี่ยอุ้ยไม่ทัน รีบวิ่งไป step ของผมเนี่ยคือ ก็ teleport ไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ ดูหลอด SP ของเราฮะ เอ้ากดผิด เพราะว่าผม set macro teleport นะมันเลยดูเร็วๆฮะ ผมจะพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้ลืม คือถ้า teleport ไปเรื่อยๆแล้วดูเหมือนว่า SP เรามันเหลือประมาณสัก 20-30% นะ ผมก็จะเริ่มหันมาตีมดนะเพราะว่าไอ้มดเนี่ย มันก็เป็นประเภทแมลงเหมือนกันนะมันจะก็ดูด SP มาคืนเหมือนกันนะ ตีเพื่อจะให้มันได้ SP แล้วก็มา teleport ใหม่อะซึ่งถ้าใครเล่น Stalker แล้วก๊อปท่ากระโดดมานี่คือก็จะเร็วกว่านี้อีกเท่าตัว ถ้ากระโดดของเทควันโดอะ เอ้าเมื่อกี้ตัวหนึ่ง นี่ฮะ teleport เร็วเกินไปฮะ จริงๆผมต้องเดินสักนิดหนึ่งนี่ไงนี่ไงเจอละ เลเวลต่ำฮะมันก็เลยดูตีช้าๆนะ อีกอย่างหนึ่งฮะสำหรับ auto steal เนี่ย ไม่ควรจะอัพ luck เยอะฮะเพราะว่าการติดคีเนี่ยมัน auto steal ไม่ติดฮะมันต้องตีธรรมดามันถึงจะติด นี่ของผมตีธรรมดาเพราะเลเวลมันต่ำฮะเอาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ มันก็เลยไม่ติดผมก็เลย steal สดเอาอะ ซึ่งมันก็ไม่ เอาจริงๆถ้า ขยันฮะ SP ไม่มีหมดฮะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเอา AB หรือว่า buff พระอะไรก็ได้ฮะ ถ้ามันใกล้จะหมดจริงๆเนี่ยผมก็จะหันไปตีมดนะ อันนี้ได้ที่จับชอนชอนมา ลอตตี้ไอรอน ไอ้มดขาวแอนดี้เนี่ยก็การ์ดดีเหมือนกันฮะ เป็นการ์ด attack 20นะถ้าผมจะไม่ผิด ก็ถือว่าเป็นการเลเวลเริ่มต้นนะมีคนใช้อยู่นะเฮ้ยแมงป่องแมงป่องก่อน อีก map นึงเนี่ยมันจะมีหมาป่าแล้วก็ หมาน้อยฮะไอ Baby Wolf ฮะไอ Baby Wolf เนี่ยก็มี การ์ดของมันนะที่มีราคาอยู่ เป็นการ์ดตีพวกขนาดเล็กฮะ แต่ว่าผมมาอยู่ map นี้เนี่ยเพราะว่ามันดูด SP ได้ง่ายกว่า มันอยู่ได้ยาวๆเพราะว่าถ้า SP ผมหมดเนี่ยผมก็มาดูดมดฮะมันเหลือสัก 30 20 30% เนี่ยผมก็เริ่มมาตีมดละ หลักๆผมก็จะ teleport แบบนี้ฮะเพื่อหา ให้เจอฮะ อันนี้ยังไม่เจอเลยเห็นด้วยบางทีก็หลายรอบก็ยังไม่เจอเลย ไปกองอยู่ไหนหมดวะ เวรกรรม โอ้โหไป จะไปครึ่งหลอดแล้ว SP ยังไม่เจอเลยดูดิโอ้ย โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบ เจอละ เดี๋ยวผมรีเร็วๆให้มันสัก10นาทีมาดูว่าผมได้เท่าไหร่นะ10นาที ก็ครบ10นาทีแล้วฮะมาดูว่าผมได้มาเท่าไหร่นะ ได้มา73อันฮะ จริงๆถ้าเร่งกว่านี้เมื่อกี้มันมีช่วงหนึ่งที่ผมวิ่งไม่เจอมอนเลยฮะ ถ้าเร่งกว่านี้น่าจะได้เป็นร้อยอยู่ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ